โอ้ my god โอ้ my god มันมาแล้ว มันมาแล้ว คืนที่หนึ่งนะคะเราก็มาอยู่ในเกม โร บอกใน map สุด
Tonight is the opening night of our theme park.
หลอนกันแล้ว ค่ะซึ่งแบบนี้นะคะก็ให้เรานี่ สวมบทบาท
Before we open up to the public, I need you to set up a few things.
เป็นผู้ดูแล สวนสนุก เปิดใหม่แห่งหนึ่งนะคะและก็ได้ไป เจอกับคนนะคะแปลกๆ
First off, I need you to turn on the park lights, so go do that.
ที่ไม่อยากให้เราเนี่ยนะคะเปิดสวนสนุกและคอยมาปั่นป่วนเราอยู่ตลอดเวลานะคะและเราก็จะต้องพยายามจัดการให้ได้นะคะและระหว่างที่เรานี่นะคะจัดการนะคะและดูแลสวนสนุกอยู่นะคะก็ดันไปเจอกับปีศาจนะคะซึ่งปีศาจตัวนั้นนะคะก็ มาพยายามที่จะฆ่าเรานะคะและเราจะต้องหาทางที่จะเอาชีวิตรอดให้ได้นะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะว่าแมปนี้จะน่าเล่นและ
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ห้อยด้วยนะครับ
น่ากลัวแค่ไหนงั้นไปดูเมย์เล่นกันเลยดีกว่าค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงนะคะก็มาดูแลนะคะสวนสนุกนะซึ่งสวนสนุกนะคะเหมือนว่า
Let there be light.
จะต้องเปิดไฟนะคะ อันนี้อ่ะเรา
Good job.
ก็ทำการเปิดไฟเรียบร้อยแล้วอือหือเป็น
Oh yeah, we also need prizes.
ไง
Go set them up.
อ่าเปิดไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วดูซิว่าเราจะต้องทำอะไรต่อนะ เอ โอ้ชิงช้าสวรรค์ไฟยังไม่ติดเลยแฮะอ่ะเดี๋ยวดูความเรียบร้อยนิดนึงตรงนี้ไฟติดเรียบร้อยละ แหม แต่คนยังไม่มีใครเข้ามาเล่นแต่เดี๋ยวก่อนนะรู้สึกว่าที่ยิงเป้าจะต้องวางตุ๊กตานี่อ่า เป็นตุ๊กตายิงเป้าวางเสร็จเรียบร้อยละ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเหมือนเจออะไรอ่ะ
Hey you.
เหมือนมีใครด้ำๆมองๆอยู่ตรงนั้นน่ะ
Get back to work. Go stock the ticket booths.
เอาล่ะลองไปดูหน่อยดีกว่าเผื่ออาจจะเป็นโจรหรือว่าเป็นคนที่ไม่ดีหรือว่าคู่แข่งที่จะดูร้านของเราก็ได้อ่าแต่เราไม่สนใจหรอกนี่ก่อนอื่นเราก็จะต้องนี่วางของนี่ตรงนี้ให้ครบก่อนเลย
Now.
นี่ ticket อ่าเรียบร้อยไหนขอส่องดูดิเอาหายไปไหนแล้ววะ เอาล่ะตอนนี้เราก็ทำงานได้ดีพอสมควรเลยแฮะแหม ดูที่นี่สิอือหือเงียบอย่างกับป่าช้าเลย โอเค แล้วเราจะต้องทำอะไรต่อเฮ้ยอีกแล้วมีคนด้อมๆมองๆมาตรงนี้อีกแล้วหวัดดีมีอะไรให้ฉันช่วยไหม คืนที่สอง
I'm proud, we made millions yesterday.
เอาละค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นคืนที่สองที่ยัง
Tonight,
ทำงานอยู่
before we open the park again,
ที่สวนสนุกแห่ง นี้นะ
I need you to pick up the trash.
และคืนนี้นะคะก็ยังไม่มีอะไรผิดแปลกนะคะนอกจากคนนะคะ พยายามที่จะเข้ามาด้อมด้อมมองมองที่ สวนสนุกนะคะที่ยังไม่เปิดนะคะอ่ะก่อนอื่นเราก็ต้องเคลียร์นะคะเก็บของนะคะเก็บขยะต่างๆนะคะนี่เพื่อวันที่สวนสนุกเปิดนะคะมันก็จะดูสะอาดและจะทำให้ คนมาเที่ยวเนี่ยนะคะอ่าชอบสวนสนุกของเรานะคะอ่าเรียบร้อยละโอ้โห
Hey. Did you turn off the power?
รู้สึกจะมืดแล้วแฮะไม่มีไฟต่างหากมองอะไรไม่ค่อยจะ
I don't care, just fix it.
เห็นเลย อ่ะเดี๋ยวเรานี่จะต้องไปซ่อมไฟซะหน่อยเพราะว่าตอนเนี้ยไฟมันดับเฉยเลยดูสิเอาล่ะนี่จะต้องเปิดนี่เครื่องปื๊ดนี่ชุบเรียบร้อยโอเคเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้
Now.
my god นั่นมันคือตัวอะไรอ่ะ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 ฉันเป็นตัวกินไฟฉันมาเพื่อทำลายแกและก็บอสของแกที่จ้างแกมาทำงานและที่สำคัญฉันจะระเบิดชิงช้าสวรรค์ให้ราบคาบอ่ะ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  โอ้ my god โอ้ my god มันหายไปแล้วมันหายไปแล้วเออใครก็ได้ช่วยฉันทีตอนนี้มีคนที่อยากจะมาระเบิดสวนสนุกแห่งนี้ฮัลโหล help me please ฮัลโหลเฮ้ยใครจะให้ทำอย่างนั้นล่ะนี่เราต้องรีบโทรแจ้งเจ้านายแล้วล่ะฮัลโหลฮัลโหลบอสบอสฮัลโหล
What's up?
โอ้ my god บอสบอสเออบอสบอสอยู่ดีๆก็หายไปโอ้ยทำไมมันเกิดเรื่องราวอะไรแบบนี้เนี่ยอ้าวเจอเจ้าคนนั้นอีกแล้วคืนที่สาม เอาละค่ะตอนนี้นะคะก็
Hey, so I thought about what you said yesterday.
เป็นคืนที่สามที่เรานะคะยังเฝ้าและดูแลสวนสนุกแห่งนี้ นะคะ
We still shouldn't close, but we should set up security.
ก็ เจอเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นนะคะก็ มีเจ้าตัว
There's some old cameras in storage.
ปีศาจนะคะเกาะตรงเพดานนะคะ แล้วก็พยายามข่มขู่เรานะคะว่าจะระเบิดที่นี่นะคะไม่ให้เหลือชิ้นดีนะคะและเราจะทำยังไงล่ะเราก็พยายามโทรติดต่อหาบอสแต่บอสก็ไม่รับสายนะคะมันเกิดเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะคะตอนนี้เราก็พยายามที่จะต้องติดกล้องแล้วค่ะว่าถ้าเกิดเจออีกนะคะเราอาจจะแก้ไขได้นะคะอันนี้เราก็
Go set them up. Awesome, now just exit signs.
ติดกล้องติดสัญญาณนะคะนี่เอาไว้ตามจุดต่างๆนะ
We could get sued if we don't have those.
เนี่ย แหละ ถ้าเกิดเรามีกล้องนี้เนี่ยนะเราอาจจะแก้ไขได้ทันโอ้โหนี่เอาอีกจุดหนึ่งนี่ตรงนี้ตรงนี้น่าจะเป็นป้ายนะนี่ป้ายทางออกนั่นเองเรียบร้อยอ่ะอีกที่หนึ่งตรงนี้ด้วยฟืบนี่อ่าหลีจุดหนึ่งหลีจุดหนึ่งตรงนี้แหละเอาวางไว้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้
Thanks.
วโอ้โห
Just check the footage, please.
เอาล่ะทีนี้เนี่ยนะเราก็จะต้องไปที่ห้องควบคุมและไปดูนี่กล้องนี่อ่าติดกล้องเสร็จก็ต้องเช็คความเรียบร้อยนิดนึงแม่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเหมือนจะเจอเหมือนจะเจอเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเห็นอย่างที่เราเห็นหรือเปล่านี่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ต้องไปตรวจต้องไปตรวจไหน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 นั่นไงเจอแล้วโอ้ my god อ่ะอ่ะอ่ะในที่สุดแกก็เจอฉันเหรอคืนที่ สี่
I needed you here.
โอ้
I'm glad you came.
คือคืนที่สี่แล้ว ที่ฉันยังทำงานและก็ติดอยู่ที่
Please go call for the SWAT.
สวนสนุกแห่งนี้ อุ้ยทำยังไงดีล่ะ ไฟไม่ติด โอ้ย ฉันจะต้องหาช่าง มาดูไฟที่สวนสนุกแล้ว ล่ะ
What's your emergency?
ฮัลโหล ตอนเนี้ยต้องการช่างที่สวนสนุกอะมันไฟดับ มาที่นี่ด่วน เอาเอาล่ะ ทีนี้เราก็มาดูความเรียบร้อยนิดนึง โอ้โห เปิดปุ๊บก็เจอปั๊บเลย โอ้ my god โอ้ my god ฉันมีเวลาแค่สองนาที ที่ทีมของฉันจะมาแล้วก็มาช่วย แล้วทำยังไงดีล่ะ เออ ฉันจะต้องวิ่งเหรอเนี่ย เอาไงดี เอาไงดี ฉันจะต้องสตาร์ทแล้ววิ่งหนีออกไปจากที่นี่ แน่กดปุ่มปุ๊บนี่ให้เสียงหวอดัง ให้ทุกคนได้รู้ ว่าฉันเนี่ยต้องการความช่วยเหลือ วิ่งสุดชีวิตเลย รีบออกไปจากที่นี่ รีบออกไปจากที่นี่ เจอไอ้เจ้าตัวนั้นอีกแล้วอ่าเออโอ้ my god โอ้ my god นี่เออทำไงดีทำไงดี โอ้ยโอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออเจ้าตัวนั้นกำลังจะมา อันนี้นะคะเหมือนให้เราเลือกนะคะ ว่าเรานี่จะเลือกวิ่งหนีหรือจะสู้นะคะ อันนี้เราก็จะเลือกสู้ค่ะ เอาละทีนี้นะคะ เราก็พยายามเอาชีวิตรอดให้ได้นะ ตอนนี้เราก็ได้ปืนแล้วค่ะ ปืนอยู่ในนั้นนะ เราจะต้องไปหาปืนอ่าปืนอยู่ในห้อง รีบเข้าไปแล้วก็เอาปืนสั้นขยันซอย ได้ปืนมาเรียบร้อยละ ไปจัดการเจ้าตัวนั้นดีกว่า นั่นนั่นมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ my โอ้ my god โอ้ my god ก็เข้ามาดิก็เข้ามาดิไม่นะต้องเจอยิง สมองไหลเน่เป็นไง ในที่สุดผมก็รอด
ขอบคุณสมาชิก วี ไอ พี ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ